นะฮะแต่สิ่งที่สำคัญที่จะเยียวยาประชาชนได้เร็วและดีที่สุดเนี่ยก็คือเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล
ค่ะ
การลดขั้นตอนของเอกสารที่จะต้องยื่นให้กับประชาชนอย่างรวดเร็วถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีก็มามีการพิจารณาเรื่องของการอนุมัติเงินและลดขั้นตอนด้านเอกสารครับเพื่อให้เงินถึงมือประชาชนอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าท่านนายกนะคะคุณแพทองธารชินวัตรท่านก็นั่งหัวโต๊ะละค่ะเป็นประธานเมื่อวานนี้นะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการเสนอแล้วก็ได้มีการเห็นชอบตามที่ทางกระทรวงมหาดไทยนั้นมีการเสนอเกณฑ์การจ่ายเงินนะคะที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี
ครับ
2567 แล้วก็อนุมัติงบออกมานะคะเป็นงบกลางนะจำนวน 3,000 กว่าล้านบาทโดยให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะไปดูในเรื่องของขั้นตอนหน่อยเร่งรัดขั้นตอนแล้วก็กระบวนการตรวจสอบเนี่ยให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์อย่างที่คุณทรงพลพูดไปเมื่อสักครู่คือถ้าลดลงมาหน่อยเนี่ยให้พี่น้องประชาชนได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้เนี่ยได้เร็วขึ้น
ครับ
มันก็จะดีมากกว่านะคะในเรื่องของเอกสารที่จะต้องยื่นนะจะได้เข้าถึงประชาชนอย่างรวดเร็วแล้วนอกจากนี้ยังสั่งการไปที่ทุกส่วนราชการด้วยนะคะให้พิจารณามาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติมจากกรณีที่เราดำเนินการอยู่แล้วด้วยเนี่ยหากเรื่องไหนมีความจำเป็นก็ เสนอเข้าไปที่คณะรัฐมนตรีนะคะให้เร่งดำเนินการเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนด้วยความรวดเร็วค่ะรวมถึงระบบการแจ้งเตือนด้วยนะคะการแจ้งเตือนภัยต่างๆเนี่ยก็ต้องไปดูกันหน่อยว่าให้รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะนอกจากนี้ท่านนายกยังย้ำด้วยนะคะในเรื่องของการเยียวยาพี่น้องประชาชนเนี่ยว่าตอนนี้มีการจัดตั้งคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยแล้วก็ดินโคลนถล่มขึ้นมาแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะประชุมกันเป็นนัดแรกด้วยนะคะซึ่งขั้นตอนต่างๆที่มีความจำเป็นแล้วก็จะต้องเร่งรัดอย่างเร่งด่วนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เขาจะคุยกันขณะเดียวกันทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ได้มีการไปพูดคุยกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะ
ครับ ฮะ
อย่างเมียนมานะคะแล้วก็อย่างประเทศลุ่มน้ำโขงอะไรพวกนี้นะคะเพราะว่า บางทีเนี่ยมันต้องหาทางออกร่วมกันเพราะว่าสายน้ำหรือกระแสน้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะมากันเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเทศต้นน้ำนะก็ต้องไปพูดคุยถือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยโอ้ยประสบกันมานานนะพบเจอกันมานานต้องพูดคุยกันอย่างจริงจังซะแล้วล่ะค่ะแล้วก็ต้องดูในเชิงลึกด้วยเพราะว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยต้องมีแผนภาพใหญ่แล้วก็ยืนยันว่าก็คงจะไม่ละเลยแต่สำหรับเกณฑ์การจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยจะต้องเป็นอุทกภัยที่เกิดในช่วงฤดูฝนปี 2567 นะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 โดยจะต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเป็นประจำนะคะ ท่านต้องอยู่บ้านนี้นะคะ ในพื้นที่ที่ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย หรือพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินใน 57 จังหวัด ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาสรุปมาว่า จำนวนกว่า 338,000 ครัวเรือนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะ ซึ่งจะได้รับเนี่ยครัวเรือนละ 5,000 ถึง 9,000 บาทในเบื้องต้น อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลาน้ำที่มันท่วมขังนะคะว่ายังไงค่ะ
ครับ อืม